สวัสดีค่ะ大家好ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ PandadaChinese นะคะ ดิฉันตาเหล่าชื่อเอง我是达老师ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้เสนอแนวคิดประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันหลายครั้ง ประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันหมายความว่าในขณะที่แต่ละประเทศแสวงหาผลประโยชน์ของตัวเอง ก็ต้องคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศอื่นด้วย หรือในขณะที่แต่ละประเทศแสวงหาการพัฒนาของตัวเอง ก็ต้องคำนึงถึงการพัฒนาของประเทศอื่นด้วยค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดในการสร้างสรรค์ในดำเนินเส้นทางก็คือแนวคิดประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันนี่เองค่ะโชคชะตาภาษาจีนคือ命运命运命运ประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันภาษาจีนคือ命运共同体命运共同体พูดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ命运共同体ก่อนที่จะตั้งประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันจำเป็นต้องจัดตั้งประชาคมแห่งผลประโยชน์ร่วมกันและประชาคมแห่งความรับผิดชอบร่วมกันค่ะสิ่งที่สำคัญในแนวคิดประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกันก็คือความร่วมมือค่ะ ความร่วมมือในภาษาจีนคือ合作合作合作ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เป็นใคร และทำงานอะไร ไม่ว่าคุณชอบหรือไม่ หรือยอมรับหรือไม่ก็ตามค่ะ เนื่องจากเราทุกคนอยู่โลกเดียวกัน เมื่อที่เราพบโอกาสและผลประโยชน์ เราควรจะแบ่งปัน ในขณะเดียวกัน เมื่อเราเจอปัญหาและความท้าทาย เราก็ต้องจับมือกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นก็คือเราต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขค่ะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขในภาษาจีนพูดว่า同甘共苦อ่านตามตาเหล่าชื่อนะคะ同甘共苦同甘共苦甘ก็คือความสุข苦ก็คือทุกข์ร่วมทุกข์ร่วมสุขภาษาจีนก็คือ同甘共苦โอเคค่ะทุกคนเรามาทบทวนกันนะคะคำแรกคือโชคชะตา命运命运ประชาคมแห่งโชคชะตาร่วมกัน命运共同体命运共同体ความร่วมมือ合作合作ร่วมทุกข์ร่วมสุข同甘共苦同甘共苦โอเคค่ะทุกคนฝากกลับแล้วทบทวนกันนะคะ ฝากทุกคนติดตามรายการของเราก็ไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะ เราเจอกันครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ再见。